แรกที่เข้ามาตรงนี้มันมีสาเหตุอะไรเป็นแรงจูงใจคะ
คือตอนแรกเนี่ยเรา เราไม่รู้มาก่อนว่ามันมีค่ายแบบนี้ในหมู่บ้านเรานะ
ค่ะ
แต่ว่ามีพี่ที่สนิทกันเนี่ยเขาเคยเข้ามาก่อน แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงค่าย ช่วงฤดูร้อนปิดเทอมอย่างงี้แหละค่ะ
อืม
พี่เขาก็เลยชวน แม่ก็อนุญาต อะ เราก็ไปกับเพื่อน เป็นการออกไป สู่ สังคมข้างนอกครั้งแรก อืม
ค่ะ
ค่ายนั้นเรารู้สึกสนุกมาก แล้วเราก็ คือแต่ก่อนมันอยู่บ้านคนเดียว มันอยู่บ้านแล้วมันก็เล่นกับน้อง
ค่ะ
เล่นกับเพื่อน ๆ แค่ในซอยตัวเองอะเนาะ แต่ว่าไปนี้แบบ รู้จักเพื่อน ๆ ในหมู่บ้านเยอะขึ้น แล้วก็มัน
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่ามัน มันมีอิสระมากใน ก เวลาคิดอะไร เวลา คือเขาฟังเราอะค่ะ เออ เราก็รู้สึกว่ากิจกรรมมันก็สนุกด้วย
ค่ะ มัน มันเปลี่ยนเราไปยังไงบ้าง
อืม
จาก จ จากเดิมเราเป็นคนยังไง ร่าเริงหรือว่าเงียบกริบ
แต่ก่อนไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ ก็จะเงียบ
อืม
ๆ อืม คืออยู่บ้านน่ะ ก็เลิกโรงเรียนเราก็จะอยู่บ้านเราก็ไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนคนอื่น ๆ เท่าไร แต่พอเข้าค่ายแล้วมันก็
อืม
เออ เรามีเพื่อนเยอะขึ้น อืม แล้วก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันจะได้เรียนรู้อะไรมากมาย แต่แค่เราติดเพื่อน
ค่ะ
คือเรามีเพื่อน อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรก หลัง ๆ มาเนี่ย พอมีค่าย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะชวนเราไป เออ อย่างมันมีหลายค่ายมาก ค่ายกระบวนกร ค่าย ค่ายการพูด ค่ายความรัก อะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็จะให้เราได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างใน เออในชีวิต
อืม
ทุกอันที่เขาเรียน เขาก็จะเหมือนกับกลับมาดูตัวเองว่า ตัวเองเป็นคนยังไง การรู้จักตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ อันหนึ่งก็คือว่าเรารู้สึกว่าเรากล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าแสดงออกในที่นี้หมายถึงว่า คือไม่ รู้จักว่าเราจะปฏิบัติกับใครยังไงอะค่ะ
อืม
แต่ก่อนเราก็ เราเป็นคนพูดแรงเวลา เวลาอยู่กับคนอื่น
อือฮึ
อย่างเงี้ย เราก็ด่า เราก็อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่พอนี่ นี่เราก็รู้สึกว่า
ทำให้เรามีสติ มีสมาธิอะไรมากขึ้นเปล่าคะ?
อืม ด้วย ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
เยอะเหมือนกัน
ค่ะ การ เราเข้าค่ายทุกค่ายที่ทางสถาบันมีเหรอคะ หรือว่าไงคะ หรือว่าเลือก
อือฮึ ไม่เคยเลือกเลยค่ะ คือ
เข้าทุกค่าย
ใช่ๆ เวลามีค่าย อย่างเงี้ย อ่า เขาก็จะเหมือนกับระบุเว วันเวลาให้ว่ามันเสาร์อาทิตย์นะ
อืม
อะไรเงี้ยเออ เราก็ไป
อืม แล้วมีการไปชักชวนเพื่อน ๆ อีกไหมคะ?
มี ก็น้อง ๆน้องๆ
อืม
เด็ก ๆ ที่ใกล้ ๆ บ้าน เราก็จะ เขาก็จะเห็นแล้วก็ตามเราไป
ค่ะ
เราก็ชวน อืม
จากการเข้ามาสัมผัสตรงนี้แล้ว กลับไปในชุมชนเราไปช่วยอะไรเขาได้มั่งอะคะ?
อา ตอนนี้ที่ ที่ทำอยู่ก็เรื่องวัฒนธรรมประเพณีที่ปีกายนี้นะคะที่ทำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ โอ้นี่จะเหมือนกับเป็นฝ่ายประสานงานมากกว่า แล้วก็ดูแลพวกเหมือนกับภาพรวมของงานรองลงมาจากพี่อ้อยอีกทีนึงอะนะคะอืม
อืม อืม ประสานงานกับผู้ใหญ่ในชุมชน
ใช่ใช่ก็เราก็รู้สึกว่ามันยากมาก คนในชุมชนมันก็
อืมวิธีการเข้าถึงก
บางทีมันก็แบ่งเป็นสองฝ่ายอืม
กลุ่มคนในชุมชนเราใช้วิธีการไง ในฐานะที่เรายังเด็กอยู่เลย
ส่วนใหญ่โอก็คือเวลาพี่อ้อยเข้าชุมชนเนี่ยเราก็จะตามไป
อืม
ตามไปแล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับเขาแล้วค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเขาก็จะเหมือนกับมันจะเริ่มมีความคุ้นชินกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหลังๆมาเขาก็จะเหมือนกับพยายามป้อนงานให้เราไปคุยกับคนนั้นคนนี้นะ คนในชุมชนผู้ใหญ่อะไรเงี้ย โดยที่เหมือนกับอ่าผู้ใหญ่ใจดีในชุมชนของเราอะไรเงี้ย เออ แล้วก็คนที่เป็นปราชญ์ในชุมชน คนที่รู้เรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ย เออ เขาก็จะปล่อยให้เราไปไปเก็บข้อมูล
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันชุมชนเรามัน มันมีอะไรเยอะกว่าที่ที่ที่เราเห็นนะอะไรเงี้ย อืม
มีอะไรเยอะมากกว่าที่เราเห็นมีตรงส่วนไหนบ้าง
เรา
สิ่งดีๆ
อย่างอย่างเรื่องของเรื่องของอาชีพเรื่องของการงานอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แต่ก่อนทำไมถึงไล่เราไปเรียนที่อื่นจัง
อืม
ทำไมต้องบอกให้เราออกไปที่อื่นจัง ถ้าในหมู่บ้านของเราก็ยังมีป้ายายที่สอนทำกระติบข้าวเป็นสานสวิงเป็นอะไรเงี้ย
อืม
เออ พ่อแล้วเริ่มภูมิใจว่าพ่อสานแหเป็นนะ พ่อหว่านแหเป็นนะอะไรเงี้ย เออ มันก็มันเห็นอีกมุมหนึ่งอะค่ะ มุมที่เรารู้สึกว่าเราเราไม่ไม่กล้าที่จะมามองมัน แล้วพ่อกับแม่ตอนแรกมันก็ท่านก็พยายามที่จะผลักดันให้เรา ขึ้นไปเรียนเออเอาวุธเอาอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรียนต่อ
เออ แล้วก็ด้วยด้วยความที่เราก็เราก็ดันเอาของเราเหมือนกันนะคะ
และ
หลังๆมาก็เออไม่ละอ่ะ
และ แล้วตกลงได้เรียนหรือว่าได้
โอ โอก็เรียนเรียนสุโขทัยอะค่ะเรียนทางไปรษณีย์เอา
อืมค่ะ อืม
อืม แกก็วางใจอีกเปาะหนึ่งว่า เออ อย่างน้อยเขาก็เขาก็เรียน แล้วก็เขาก็ทำงานด้วย
ปัจจุบันเรียนคณะอะไรคะ
โอเรียนวิทยาการจัดการค่ะ เอกการจัดการ
อืม ปีอะไรคะ
โอเรียนเนี่ยปีที่ห้าแล้วค่ะ
โอเค ค่ะ เรียนรู้จากชุมชนตรงนี้แล้ว
อืม
นำออกไปกลับช่วยเหลือสังคมแล้ว กลับมาช่วยเหลือโครงการตรงนี้ยังไงมั่ง นอกจากช่วยพี่อ้อยประสานงาน
โครงการ
เข้าค่ายอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพี่ๆเขามีค่ายอย่างเงี้ย
อืม
เขากลับมาติดต่อแล้วเรากลับเข้ามาช่วยเหลือเขายังไงบ้างคะ
พี่ๆน้อง
พวกพี่อ้อยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ <chuckles> เยเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ก็คล้ายๆกับที่พูดมาเนอะโอก็จะ
ประสานงานตลอด
ประสานงานแล้วก็ จะบอกว่ายังไงมัน มันลึกมันจะยังไงวะ อืม เข้าใจว่ามันแบบ เวลา เวลามาอยู่ด้วยกันบางทีเราก็ไม่รู้ว่า คือมันไม่ใช่การเรียนรู้ที่เป็นเหมือนกับ หนึ่ง สองสาม
อืม
อะค่ะ แต่ว่ามันค่อยๆที่จะ ที่จะเรียนรู้ไป โอก็ไม่ คือถ้าให้ระบุเลยเนี่ย อัน อันระบุเนี่ยก็คือเนี่ยเราก็ประสานงานเราก็อยู่ อยู่แบบนี้แหละ กับพี่เขา แล้วก็มันก็จะมีศูนย์ ศูนย์บ้านดินเนาะ แต่ว่าเราก็จะเหมือนกับประสานพวก พวกผู้นำในชุมชนอะไรเงี้ยอืม
อืม แล้วน้อง ๆ ที่มาเข้าค่ายเรามีส่วนไป
น้องๆเหรอก็ดูแล
แนะนำไหมคะ?
ส่วนก็มีบ้างที่มีคนชักจูงเข้ามา แล้วน้องๆก็ชักจูงเข้ามา เราก็จะเป็นคนที่ดูแลน้องๆอีกทีหนึ่ง
อืม
เหมือนกับ เอ๊ะ เข้ามาแล้วจะทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม
อืม โอก็จะช่วย
ค่ะ
ช่วยดูแลตรงนี้
ค่ะ อ่า สุดท้ายพี่ให้โอ๋พูดถึงค่ายตรงนี้หน่อย เราได้อะไรกลับไป อยากจะเชิญชวนน้อง ๆ เข้ามาร่วมเข้าค่ายไงบ้าง?
อืม ค่ายนี้เหรอ ค่ายนี้มันเหนื่อยเนาะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามัน มันได้พัฒนาตัว ตัวของเราเอง อย่างเช่นเรื่องการดูแล การดูแลคนอื่น ซึ่งมันแบบ มันเข้ามาดูตัวเราด้วยว่าการที่เราจะไปดูแลคนอื่นได้เนี่ย คือน้องๆมันเด็กมากแล้วเวลาเราคุยด้วยเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะบางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจ
อืม
อย่างเช่นแบบ อ้าว มีเวรนะ วันนี้ใคร ใครเก็บเสื่อ ใครจัดสถานที่ ใครเตรียมน้ำ เตรียมอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ต้อง คือเราดุ ดุได้อยู่ แต่ว่าเราก็พยายามควบคุมว่าดุให้พอดีกับ
อืม
เออ ที่เขาน่าจะรับได้อะไรเงี้ย เออ แล้วก็รู้สึกว่าค่ายนี้ คือมัน สี่สิบ วันมันยาวมากซึ่งเราก็รู้ตัวเราเองยังรู้สึกว่ามัน
อืม
มันเหนื่อยอะค่ะมันใช้พลังเยอะ
อืม
แต่ว่ามันก็มีเว้น เว้นวรรคบาง บางช่วง อย่างเช่นแบบกลับมาจากสกล สิบ วันอย่างเงี้ยก็มาต่อที่บ้านดิน
อืม
มาต่อที่บ้านดิน แล้วก็ปิดไปช่วง ช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ย แต่น้องๆมันก็ยังมา เออ แล้วก็วันนั้นก็ยังคุยกันว่า <chuckles> มันยังมาอีก แสดงว่า เออ มันก็ยัง มันก็ยังพร้อมที่อยากจะมาเรียนรู้กับเราอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ค่ะ แล้วค่ายตรงนี้ที่โอ๋ได้รับกลับไปเป็นไงบ้างคะ จากตัวเราเองเลย
ตัวโอเหรอ มัน มันฝึกเรื่องการดูแลคนอื่นนะ แล้วก็เรื่องการวิเคราะห์
อืม
คิดวิเคราะห์ เรื่องกระบวนการที่จะมาสอนเขาด้วย แล้วก็เห็น มันจะมีกลุ่มพี่เลี้ยง แล้วก็กลุ่มน้องๆอะไรเงี้ย เออ เราก็เห็นว่า กลุ่มพี่เลี้ยงเนี่ยเราจะ จะ จะคุยกับเขายังไง แล้วก็คุยกับน้องๆยังไง บางทีกลุ่มพี่เลี้ยงเขาก็จะเหมือนกับ โอ้ มัน มันมึนมากเลยพี่ ไม่อยากไปอยู่ใกล้มันอะไรเงี้ย เออ เราก็จะคุย คุยกับน้องๆว่าเนี่ย เขาก็ ก็คิดเห็นตัวเองว่าตอนเด็กๆเราก็เป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ย เออ ก็คุยกัน
เรารู้จักตัวเองมากขึ้นไหม?
รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้นะหรือว่าเออ
ในในในเชิงไหน รู้จักในแนว
ในเชิง มันเหมือน มันก็มอง มันก็กลับมามองว่าตัวเรามัน แต่ก่อนนี้มันก็ใจร้อนมันใจร้อนเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วก็บางทีก็ มันก็จะมีอคติกับ บาง กับน้องบางคนที่เวลาเขาไม่ค่อยฟังเราหรือว่าเรารู้สึกว่าทำไมพูดเสียงดังจังวะอะไรเงี้ย
อืม
อืม แล้วก็ เออ พอเวลามาคุยกันตอนกลางคืนเนี่ย พี่อ้อยก็จะช่วย เหมือนกับช่วยเคลียร์กับเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอยู่ข้างในเราอะไรเงี้ย
อืม
เออ เราก็รู้สึกว่า อ๋อ มัน เรานี่กำแพงเยอะเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อืม
เออ แล้วก็เริ่ม คือหลังจากที่ไม่คุยกับน้องบางคน แล้วก็เริ่มค่อยๆ ค่อยๆเข้าไป
อืม
เขาก็ เออ เราก็รู้ว่าเด็กมันก็เปิดรับนะ แต่ว่าตัวเราเองต่างหากที่
อืม
ที่ไม่ยอมเปิดออกไปดูแลเขาอะไรเงี้ย
แล้วเราเปิดมันยังไง เปิดตัวเองยังไงคะ?
เออ เปิดตัวเองโดยการเข้าไปค่อยๆ ค่อยๆคุยกับเขา เออเวลาเห็นเขาทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เข้าไปถาม ก็เดินไปถาม เดินผ่านกันก็ ก็ต้องถามอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
เขาก็ เราก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนะ คือแต่ก่อนเขาก็ไม่กล้า เขาไม่กล้าสบตา คือถ้าคนมันจะไม่นี่กันมันก็จะไม่ค่อยคุยใช่ไหม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็คุยด้วย เขาก็มา มาเล่าอะไรให้ฟังอะไรเงี้ย เออ
อ่ะ สุดท้ายพี่ฝากอะไรเกี่ยวกับค่ายนี้ เผื่อจะมีคนสนใจ
อืม ก็ถ้ามีคนสนใจในเรื่องนี้โอรู้สึกว่าตอนนี้ ตอนนี้เยาวชนของเรามันเขาเหมือนกับเดินตามกระแสที่แบบ
อืม
สื่อมันเข้ามาเยอะเนาะ แต่ว่าการเข้ามาค่าย ค่ายครั้งนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันเรียนอีกแบบนึงนะ มันทำให้น้องๆไม่ต้องไปติด ไม่ คืออย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะตัดทีวีออกไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหนังที่เราให้ดูมันก็เป็นหนัง มันเป็นหนังที่ให้แง่คิดนะเนาะ แล้วก็กลับมาดู ดูหนังเรื่องนั้น แล้วก็ไม่ ไม่ใช่แค่แบบจะ จะได้แค่หนังเรื่องนั้น แต่ว่าเราสามารถที่จะเอาไปคิดวิเคราะห์กับการที่เรา
อืม
เราดูสื่อดูอะไรต่างๆ แล้วก็มันกลับเข้ามาดูภายในของเรา อย่างเช่นเราจัดคอร์สภาวนา เราจัดธุดงค์อย่างเงี้ย
อืม ๆ
เออ มันก็ทำให้รู้ว่า คือคนที่กลั่นออกมาจริงๆอะค่ะ แต่ก่อนคนเยอะกว่านี้ แล้วก็พอบอกว่าธุดงค์เนี่ยเขาก็ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเออ
อืม ๆ
เราก็ยัง เราก็ เราก็รู้สึกถึงตรงนี้ได้ว่า เออ น้องๆเขาแบบ <laughs> มันก็เจ๋งของมันเหมือนกันนะอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เขาค่ายนี้โอรู้สึกว่ามันทำให้เขากล้ามากขึ้นเนาะ อย่างน้องบางคนเนี่ย คือแต่ก่อนมาเนี่ยแบบร้องไห้
อืม
ห้าวันแรกนี่เขาร้องไห้แบบอยากจะกลับบ้าน ไม่เอาแล้ว ไม่ ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ใครไปคุยด้วยก็แบบไม่เอา เพราะว่าจะกลับอย่างเดียว แต่พอแบบมันมีอึกหนึ่งที่แบบเพื่อนกลับก็กลับเลยอะไรเงี้ย ไม่ได้แคร์แล้ว เขาก็เหมือนกับ งั้นก็ไม่กลับแล้วอะไรเงี้ยไม่เออจะอยู่จะอยู่กับเพื่อนนี่แหละเออเขาก็เหมือนกับเผชิญอะไรในตัวตัวของเขาเยอะขึ้นแล้วก็ทำให้เขาอยู่กับเพื่อนๆได้เนาะอืมมันปรับมันมันเรียนรู้เรื่องการอยู่ร่วมกันเนาะว่ามันต้องมีอะไรบ้างอย่างเด็กเขาก็คงเขาก็คงคุยแบบเป็นข้อๆไม่ได้เนาะแต่ว่าเขาก็เรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ
อืม